ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่รีบ
안녕하세요 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nano Lovely TV นะคะ วู้เย้กรู ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาถ่าย vlog หนึ่งวันก่อนวันวิชาการนะคะ ก็คือเป็นงาน Open House ของโรงเรียนเรานั่นเอง ตอนนี้เราก็เตรียมตัวเสร็จแล้วนะคะ เหลือแค่กินข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ ตาม step เดิมเลย แล้วเจอกันนะคะ ไปกันเลย ไป โน่นอะ เจ๊ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาทำบอร์ดต่อนะคะ ที่อาคารสอง
เปิดเปิดห้องไม่ได้
นี้นะคะเราก็อยู่ในห้องที่เราจะทำงานแล้วเมื่อกี้เข้าไม่ได้ตอนนี้เข้าได้แล้วนะ แล้วก็ ทำบอร์ดนะคะ เอาไหม
ติดกับอันไหนอ่ะติดกับกระดาษหรือติดกับอันนี้ ติดกับกระดาษหรือฟิวเจอร์บอร์ด อะไรหรอ นี่ มันก็ไม่ต่างกันอะเดี๋ยวแกะกาวมามันก็ มันก็กาวสดนะ มีเทคนิคไง
จะไปเอากรรไกรที่ห้องนะจ๊ะ
ฉันไม่เคยเป็นงี้มาก่อนใจมันเต้นรุนแรงไม่พอนะเพราะเธอทำอะไรไม่รู้ yeah มันเริ่มมาจากเธอวันที่เรานั้นได้เจอ Oh baby it's 'cause of you baby ใจมันเริ่มไม่ทำไงมันคิดถึงเธอ You make my heart go ไปละไปละ ฉันไม่ก็ได้ได้ได้เธอ เธอเธอชอบไหมแบบนี้เธอรู้ว่าชอบแบบนี้เธอเธอเธอชอบไหมแบบนี้ Oh because of you I shine like a superstar yeah you can make me fly to the moon and more เป็นอย่างเงี้ยต้องให้ฉันขับกี่รอบก็เธอนั่นแหละต้องเป็นคนรับผิดชอบ
เอาไว้ไป โอ๊ยขอโทษเลยลีนขอโทษ น่ารักที่สุดในโลกคุณแม่ขอโทษ
มันก็ดีกว่าเดิมแหละ โอ้ย เสร็จนะคะดิฉันจะแต่งขอบด้านล่าง
เรากำลังจะไปกินข้าวกันนะคะ มันลื่น เอาเป็นว่าเรามากินข้าวนะคะ ขอตัวกินข้าว เย้ กลับมาทำงานต่อนะจ๊ะ ไปค่ะ เราจะไปลงดูสถานที่จริงกันนะคะ
ที่จริงแล้วเป็นยังไง
นั่นสิเป็นยังไง มาค่ะ เรามาเดิน survey กันนะคะ เนาะ ย้อนแสง
ไม่ค่อยออกลมมันตัน
มาวางแผนว่ามันเก็บยังไง
Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the
ไม่ออก
เราจะไปตัดต้นกล้วยกันนะคะทุกคน ไปกันค่ะ เพื่อคอนเทนต์เราทำได้ หรือเปล่า
ไม่ทำไมไม่นิ่งดี ไม่นิ่งดี
เราแอบถ่ายคู่รักนะคะ แอบถ่าย
ไม่เรียกแอบแล้วแหละเห็นแล้วอ่ะเรารักตัวเองนักอ่ะ
นี่แอบอยู่อย่าเห็นดิ
เออ
เขารักอยู่นู่น
มึงแล้วทำไมวางไม่ชิดกันเลย ก็แล้วแต่เวรกรรมคนวางหลังอะนะ I have a headache ห้ามเอาสามอันสามบน สามอันบน โอ้ย สวัสดีครับชาวโซเชียลแคม ใกล้เลยค่ะ สวัสดีชาวโซเชียลแคม ถือกันดิ บ๊ายบาย ฝากด้วยค่ะ IG พรุ่งนี้เจอกัน จ้า
ชิง ก็ตอนนี้นะคะเราก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ใช่ค่ะก็นี่ก็จะเป็น vlog ก่อนวันวิชาการนะคะถ้าใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญมากๆที่สุดในโลกนี้เลยนะ กดกระดิ่งข้างปุ่ม subscribe ให้เรานะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ข้างล่างนี้เลยนะ ก็แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย enjoy นะ
นานมาแล้วแสนนาน ที่เรานั้นอยู่ร่วมกัน ร่วมใช้ เวลาสวยงามแสนสวยงาม ฉันยังเก็บไว้อยู่ ข้าง